สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำผลไม้อร่อยๆนะครับ พามาเที่ยวตลาดน้ำวัดภุมรินทร์กุฎีทองครับ แวะร้านคนดังครับ ป้าจำเนียรครับ อุดหนุนนี่เลยครับ ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ ลูกใหญ่ๆ ราคาถูกๆ และเป็นกันเองที่ถูกใจมากๆก็คือชิมก่อนครับ ชิมให้พุงกางกันไปก่อนเลย <laughs> และที่เห็นนี่นะครับ ผมขาดไม่ได้ต้องซื้อครับเนี่ยมะละกอฮอลแลนด์ครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับ 20 บาท 20 บาท หวานทุกลูกบอกให้ชิมกันเดี๋ยวนั้นเลยปลอดสารพิษด้วย ป้าจำเนียรแกปลูกเองครับ สุกพร้อมๆกันเลยอุ้ยต้องเอามาตลาดต้องเอามาตลาด เอามาขายกันครับ 20 บาท 20 บาท และมีทีเด็ดด้วย ว่างๆที่สวนป้าจำเนียรเนี่ยมีกล้วยน้ำว้าครับ ขายไม่ทันทำยังไงครับ ป้าจำเนียรเอาไปตากแดด เป็นกล้วยตาก อบน้ำผึ้งอบหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่สีเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ กล้วยตากครับ 10 บาทโอ้โหพระเจ้าจอร์จยอดมาก มีที่ไหนครับ กล่องละ 10 บาท เอาละฮะเหมามาเลยครับ2กล่องมาชิมกันก่อน นึกว่าจะธรรมดาธรรมดาโอ้โหที่ไหนได้ ชิมไปครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยตากของป้าจำเนียรเนี่ยกล่องละ10 บาทเนี่ยอร่อยตอบโจทย์ได้เลยครับ ขับรถเที่ยวในอัมพวานะครับ เปิดกล่องมาเลยครับ ชิมไปจิบกาแฟไปเพลิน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 จริงๆ10 บาท10 บาท เอาไปซื้ออะไรได้ปัจจุบันนี้นะครับเหรียญ10 บาทแทบจะไม่พกกันแล้วนะตอนนี้มันซื้ออะไรไม่ได้เลยครับ แต่ที่นี่ครับตลาดน้ำวัดภุมรินทร์กุฎีทองครับ ตอบโจทย์นะครับ50 ตังค์ยังมีความหมายเลยขนมอ่ะขนมใส่ไส้อ่ะห่อละ25 ตังค์นี่ที่นี่ร้านป้าจำเนียรนะครับ คุยเพลินเลยป้าจำเนียรเป็นนักร้องประจำตลาดน้ำครับ ช่วงว่างๆบ่ายๆขึ้นเวทีร้องเพลงครับกล่อมกล่อมนะครับลองแวะมานะครับ แวะมานะครับ ต้องถูกใจกับผลไม้มะละกอฮอลแลนด์20 บาท โอ้โห นะครับ ถ้ามาอย่าลืมถามถึง กล้วยตากกล่องละ10 บาทด้วยนะครับ วันนี้ผมก็นำมาฝากทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวกันนะครับ ไปชมธรรมชาติ ไปชิมผลไม้ ไปชิมขนมอร่อยๆ ไปให้กำลังใจกันครับ มีความสุขนะครับ มีความสุขสบายๆกับธรรมชาติด้วยกันครับ ที่นี่ตลาดน้ำวัดภุมรินทร์กุฎีทอง อัมพวาสมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองครับ มีดีจริงๆ มีดีจริง ๆ ครับ แวะไปแวะไปครับ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วไหน นี่พันธุ์อะไรอ่ะ
พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ
ทำไมถูกจังอะ20 บาท โลด้วยนะ
โลละ20
โอ้ เหรอ ปอกสักชิ้นได้ไหมไม่ตังค์อ่ะ ให้แกะอะไรปะ แกะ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  คนใช่ป่ะไม่ใช่นะ
ม่วงมีแต่ยังไม่แก่ ม่วงยังไม่แก่
แล้วเนี่ยกล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยหอม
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 ทำไมลูกเล็กจังอ่ะ
เหลือลูกเล็กแล้วลูกใหญ่หมดไปแล้ว
แต่เดี๋ยวอ๋อ
เนื้อแน่นนะ
นี่ได้ไหมเนี่ย
ลูกเล็กเนื้อแน่นเอาไหม
ให้ลูกกินนะ
ให้
นั่งในรถ